เอ ไอ มาใหม่นะครับ Raphael นะครับกำลังเป็นกระแสนะครับ กระแสคือเขาเล่นฟรี เขาใช้เชิงพาณิชย์ได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องล็อกอินนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นบ้างนะครับ ก็ผมใช้เป็นเบราว์เซอร์นะครับ ในมือถือแล้วก็ Google นะครับ พิมพ์เลยครับ Raphael R A P H A E L แล้วก็ เอ ไอ นะครับ อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ครับ กดลองเล่นดูนะครับ มันไม่ต้องล็อกอินด้วยทุกคน นี่เห็นไหมฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องล็อกอิน ใช้ได้ไม่จำกัดนะครับ ก็ลองกันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้สามารถเลือกได้นะครับ เลือกสัดส่วนได้ เลือกสไตล์ เลือกสี เลือกแสง เลือกองค์ประกอบได้นะครับ เราจะเลือกแค่สไตล์เป็นอาร์ตแล้วกันนะครับ แล้วก็อันอื่นก็ได้ อ่ะ เพื่อนๆสามารถดูนะครับ ที่เขาโชว์ไว้ได้นะครับ สวยเกินนะครับ ที่เขาโชว์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราลอง ลองดู ลองดูนะครับ ลองดู ถ้าเป็น เอ ไอ เนี่ย เจนมือเลยนะครับ อยากดูว่า เอ ไอ เขาเก่งขนาดไหน เจนมือเลยนะครับ เอ่อ คนจับมือ ในที่ทำงาน เขา support ภาษาไทยด้วยนะ อ่า ลองสร้างเลยครับ ปึ๊บ คนจับมือในที่ทำงานนะครับ ดูซิว่านางจะทำได้ดีไหมนะครับ โอ้โห ภาพแรกก็เละนะครับ ภาพสองก็เละนะครับ สามก็หนึ่ง สอง สาม สี่ คนอะไรมีหกมือไม่ได้ครับ เจ๊ง นี่ครับ มือดูมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ รีบนิ้วโป้หายนะครับ หนึ่ง สอง โอ้ย ไม่ได้ครับ เละเทะ ดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย เละเทะ โอ้ย เละเทะครับ มือเนี่ย เละเทะครับ อันนี้ล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ แล้วมือนิ้วก้อยงอ ไม่ได้ทุกคน เละเทะ เละเทะ โอเค ไปพร้อมอื่นเลยครับ เอาเป็นผมจะทำลายเสืออะไรกัน น้องแมว น้องแมวน่ารักนะครับ ลองเล่นดู อ่ะ ลองนะ แต่คือการไม่ล็อกอินน่ะ เราเข้าใหม่รูปหายนะครับ ถ้าเราไม่เซฟไว้ เอ้ย น่ารัก อันนี้น่ารัก เฮ้ย น่ารัก เซเลอร์มูนชัดๆนะครับ อืม เฮ้ย น่ารักทุกอันเลยเว้ย เออ เซฟ เซฟ เซฟก่อน ผมบันทึกก่อนนะ ชอบ ปุ๊บ บันทึก บันทึกไฟล์นะครับ ผมชอบ ผมชอบ แล้วผมก็ชอบอันนี้ อันนี้ เออ น่ารัก น่ารักเลย น่ารักเลย ใช้ได้ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ เพื่อนๆลองเล่นดู เพื่อนๆลองเล่นดู อันนี้ล่ะ โอเคเลยนะครับ แล้วก็รูปอ่ะ ผมจะบอกเพื่อนๆนะ รูปที่เซฟมานะครับ ไฟล์มันไม่ได้ใหญ่เลยอ่ะ มันน่าจะต้องมีให้จ่ายตังค์แน่นอนนะครับ ตอนนี้เล่นฟรีนะครับ เดี๋ยวไปดูรูปที่ผมเซฟมา อันนี้ก่อนหน้าที่ผมเซฟลงเครื่องไว้แล้วนะ มาดูขนาดกัน เนี่ยห้าร้อยคูณห้าร้อยเองนะครับ มันเล็กมากนะครับ ซึ่งเวลาเราไป upscale เนี่ย ก็แนะนำแค่ สอง เท่าพอนะครับ ก็คือคูณ สอง ถ้าใหญ่กว่านั้นภาพมันไม่ได้เรื่องแล้วนะครับ ก็จะเป็นพันคูณพันก็ยังเล็กอยู่นะครับ ซึ่งอนาคตแน่นอนครับ เดี๋ยวจ่าย เดี๋ยวให้จ่ายตังค์แล้วก็เลือกขนาดที่มันใหญ่กว่านี้ได้ แล้วก็เอาไปใช้ได้นะครับ ถ้าเอาไปทำโลโก้นะครับ เอาไปเล่นธรรมดาเนี่ยพอได้ แต่ถ้าเอาไปหาเงินที่มันต้องใช้ความละเอียดเยอะๆผมว่าไม่ได้นะครับอ่ะประมาณนี้ลองเล่นดูทุกคน โอเคเลยนะครับ ไปลองเล่นดูนะครับ